ยังส่งต่อไปให้ คนรุ่นใหม่ที่เรียกร้องประชาธิปไตยในปัจจุบัน วันนี้ขอบคุณพี่เต้นมาก ที่อาสามาแจกน้ำด้วยตนเอง ผมก็ในฐานะมวลชนคนหนึ่ง ผม เรียนกันตามตรงเลยว่า
ได้ให้ผู้ใหญ่ได้รับรู้ว่าการที่เราถูกขังคุกมันคือความเจ็บปวดมันคือความสูญเสียอิสรภาพมันคือการถูกริดรอนสิทธิขั้นพื้นฐานมันคือการที่พวกเราเจ็บป่วยและไม่สบายเราก็ไม่เคยได้รับการรักษาและถูกขังคุกอยู่ในนั้น3 ปี 6 เดือนเป็นมะเร็งเต้านมจนมันลามทุกวันนี้แผลที่มีตรงนี้คือแผลที่เกิดจากผลพวงของการถูกขังเหลือง3 ปี 6 เดือน คืนสิทธิการประกันตัวให้นักโทษทางการเมืองทุกคนพวกเขาคือนักสู้ไม่ใช่นักโทษ อย่าให้น้องๆเราต้องมาจุดพลุจุดเทียนแล้วเรียกมากินข้าวกินน้ำเหมือน99 ศพขอบคุณค่ะ
ขอบคุณตบมือให้พี่แหวงนักขาธิดามีวังกว้า
เราอยากจะขอบคุณอีกอันหนึ่งก็คือว่าหลังจากที่คณะราษฎรยกเลิก112เราได้มีการจัดประกาศ เรื่องที่เราจะมีการเข้าเสนอกฎหมายแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา112และ116พรรคเพื่อไทยเป็นพรรคแรกที่ออกแถลงการสนับสนุนคณะราษฎรยกเลิก112ตบมือให้กับพรรคเพื่อไทยด้วยค่ะ สิ่งนี้เป็นหลักฐานเชิงประจักษ์ว่า พรรคเพื่อไทย มีแนวคิดมีทิศทางที่จะแก้ไขกฎหมายอาญามาตรา112เพราะเรา
เมื่อประชุมเสร็จแล้วจะแจ้งให้ทราบครับ
เป็นเบื้องต้นที่ขอทุกท่านช่วยแนะนำตัวก่อนก็ได้ครับก่อนที่จะเราจะได้เข้าเรื่อง
ครับเพราะนั้นในช่วงนี้เอาเลยนะครับ
ไม่ต้องมาอดข้าวอดน้ำถ้าหากผู้ใหญ่ได้ยิน วันนี้ ขอแค่เพียงว่า พรรคเพื่อไทยอย่าทอดทิ้งประชาชนอย่างที่ผ่านมาเพราะพรรคเพื่อไทยไม่เคยทอดทิ้งประชาชนขอเสียงปรบมือดังๆต้อนรับท่านหัวหน้าหน่อยค่ะ การที่มีเด็กๆถูกขังอยู่ในนั้น ถูกลิ้น
ในการที่จะมายื่นหนังสือใช้เสียงในการที่จะพูดคุยสื่อสารกับพี่น้องสื่อมวลชนนะคะพี่น้องปรบมือให้กับพรรคเพื่อไทยเลยค่ะ กฎหมายเป็นสิทธิของเขาที่ต้องได้รับการประกันตัวออกมาเขายังไม่ได้ถูกพิพากษาว่าเขาเป็นทางพรรคเพื่อไทยจะให้พวกเราตัวแทนของพวกเรา7 คนเข้าไปพูดคุยด้านใน และการประชุมออกมาเป็นยังไงเราจะมาแถลงกับพี่น้องสื่อมวลชน
บรรยากาศตั้งแต่
หลังจากที่ได้อินเสิร์ตภาพเรียบร้อยแล้วผมขอความกรุณาทุกท่าน ได้ ออกจากที่ประชุมก่อนนะครับแล้วก็ เมื่อประชุมเสร็จแล้วจะแจ้งให้ทราบครับ
เป็นเบื้องต้นที่ขอทุกท่านช่วยแนะนำตัวก่อนก็ได้ครับก่อนที่เราจะได้เข้าเรื่อง
ครับเพราะฉะนั้นในช่วงนี้เอาเลยนะครับ ในช่วงนี้ ผมขออนุญาตในนามของพรรคเพื่อไทย ขออนุญาตกราบเรียนพี่น้องสื่อมวลชนนะครับก็เป็นการ พบปะเพื่อรับฟังเข้าเรียนคุณหมอทศพรเสรีรักษ์ คุณหมอพรหมินทร์ เลิศสุริย์เดช ท่านจาตุรนต์ฉายแสงนะครับและท่านณัฐวุฒิ ใสยเกื้อนะครับขออนุญาต กรณีมาตรา 116 นั้น เป็นความผิดที่เรียกว่าการยุยงปลุกปั่น เป็นกฎหมายที่ถูกใช้เป็นเครื่องมือทางการเมืองมากที่สุด จนถูกเรียกว่ากฎหมายครอบจักรวาล มีองค์ประกอบหรือการตีความได้กว้างขวาง การแก้ไขจึงน่าจะกระทำได้ ส่วนกรณีตามมาตรา 112 นั้น พรรคเห็นว่ามาตรานี้ บัญญัติขึ้นเพื่อคุ้มครองประมุขของรัฐควบคู่กับประวัติศาสตร์ของประเทศ ที่ยอมรับการปกครองในระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์เป็นประมุข การแก้ไขใดๆมีความเห็นหลากหลายในสังคม และมีความแตกต่างในทางความคิดแบบสุดขั้ว อาจเรียกได้ว่าถึงขั้นเป็นปริปักษ์ต่อกันจนยากที่จะหาบทสรุปที่เป็นไปในทางสันติ และความสมานฉันท์ของคนไทยของคนในประเทศ นอกจากนั้นการแก้ไขกฎหมายเป็นหน้าที่ของรัฐบาล และรัฐสภา ที่ควรจะเป็นองค์กรรับผิดชอบ ในชั้นนี้ พรรคจึงเห็นว่าการปรึกษาหารือกันในแนวทางการปฏิบัติของการบังคับใช้ มาตรา 112 จะเป็นทางออกทางหนึ่งที่จะแก้ไข ปัญหาได้ในเบื้องต้น และไม่อาจกระทำได้โดยลำพังของพรรคการเมือง ใดพรรคการเมืองเมืองหนึ่งเท่านั้น นอกเหนือจากนั้น เห็นว่าควรสนับสนุนส่งเสริมผลักดันให้สังคมได้มีส่วนร่วมกันในการพิจารณาประเด็นนี้กันอย่างกว้างขวาง และหากมีผลเป็นข้อสรุปที่เป็นประโยชน์ต่อสังคมเรายินดีสนับสนุนให้เกิดผลขึ้น ก็เป็นข้อแถลงของพรรคเพื่อไทยนะครับ ในโดยเฉพาะสิทธิในการประกันตัว ย่อมได้รับความคุ้มครอง เพราะเป็นสิทธิขั้นพื้นฐานในกระบวนการยุติธรรม ทั้งของไทยและนานาอารยประเทศ พรรคเห็นว่าการให้ประกันตัวผู้ต้องหาซึ่งเป็นนิสิต นักศึกษา และเป็นเพียงผู้เห็นต่างทางความคิด มิได้ก่ออาชญากรรมร้ายแรงใดๆ ควรได้รับการปฏิบัติอย่างเป็นธรรม คำนึงถึงสิทธิมนุษยชนและสิทธิเสรีภาพเป็นหลัก จึงถึงเวลาที่ควรจะได้มีการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมทั้งระบบ ดังเช่นที่พรรคเพื่อไทยได้เคยเสนอขอแก้ไข รัฐธรรมนูญเรื่องสิทธิในการประกันตัวจะต้องเป็นหลัก การไม่ให้ประกันต้องเป็นข้อยกเว้น จะคุมขังผู้ต้องหาหรือจำเลยไว้เกิน1 ปีไม่ได้ และให้เพิ่มเติมสิทธิในกระบวนการยุติธรรมไว้ในรัฐธรรมนูญ โดยเร่งด่วนในชั้นนี้ เห็นว่าการที่ศาลไม่ให้ประกันตัว โดยเหตุผลที่ไม่สอดคล้องกับประมวลกฎหมายวิอาญา การถอนประกันโดยศาลเอง โดยไม่ได้มีคำร้องจากฝ่ายใด เป็นเรื่องที่จะต้องทบทวน นอกจากนี้พรรคจะเสนอเรื่องญัตติ เป็นการเลื่อนญัตติด่วนเรื่องการใช้กฎหมายที่ล้นเกิน อันกระทบต่อสิทธิเสรีภาพ ของประชาชนที่ค้างอยู่ในสภาขึ้นมาพิจารณาในสัปดาห์นี้ ตัวเองและการอดอาหารและน้ำ ของตะวันและแบม เรามีความห่วงใยในความปลอดภัยแห่งชีวิต ของน้องนักศึกษาทั้งสอง ซึ่งควรจะมีชีวิต และเป็นกำลังสำคัญของครอบครัวและชาติบ้านเมืองต่อไป มีข้อฝากว่า แพทย์มีหน้าที่รักษาผู้ป่วย ที่อยู่ในภาวะที่เสี่ยงอันตรายถึงชีวิต แม้จะขัดต่อเจตนารมณ์และความยินยอมของผู้ป่วย แต่ตามจริยธรรมแห่งวิชาชีพเวชกรรม ข้อบังคับแพทยสภา และพระราชบัญญัติวิชาชีพเวชกรรม จึงไม่ได้หมายความว่า แพทย์จะสามารถปล่อยให้ผู้ป่วยสิ้นชีวิตไปได้ต่อหน้าต่อตาโดยไม่ได้ทำอะไรเลย